พี่น้องแกงเห็ด อิ๊ว แกงเห็ด หิวข้าวกินข้าวพี่น้องกินข้าวแล้วสิได้เดินทาง <coughs> มาได้จ้ากินข้าวนำเรา น้ำพะเยอัน <coughs> คำมอด
เด้อพี่น้องเด้อเห็ดเด้อ
เห็ด
เบิ่ง
กินไปแต่แซ่บอยู่เด้พี่น้อง
ข้อยบ่กินเห็ดตัวนี้อย่างเดียวข่อยซิม
ที่เมืองเปียงนั่นเด้ซ้อนนะนี่กินน้ำกันเอา <coughs> ยายหน่อยเฮ็ดให้เรายายหน่อยเป็น ผู้เบิ่งผู้กินพี่น้อง ท่านนี้ก็แซ่บน้ำแล้ว สั่น สั่นผู้มักเด้ผู้มักเห็ดเด้ คำมอดเรามักเห็ดเด้อพี่น้อง แต่ว่าเราบ่กินเราบ่ค่อยกินแต่เห็ดเพาะล่ะ เราว่ามันเป็นจังไดบ่ซั่นโอ้พี่น้องป้อนกันแล้วเออยายนุ้ยได้คนเดียวเลยจ้าช็อตนี้ <laughs> เออ
มันหยำกึดๆเนาะ
เออแซ่บเด้คันผัดกับผัดอันน้ำมันหอยก็แซ่บเด้เนี่ย
มันมีโปรตอนอิเล็กตรอน
เอออ่ะโปรตอนนี้เด็กตอนนี้แล้ว
แล้วก็มีสมตอน
ส่วนตอนท้องค่ะ เพราะว่าแต่บ่กินเห็ดผึ้งเดี๋ยวพี่น้องแต่บ่กินเห็ดผึ้ง
ผู้นี้บ่กินเห็ดผึ้งจันหัวแต่กินนะพี่น้องเอาว่า โอ้ยเนาะ
นะ
กินได้ <laughs> ปล่อยพลังใส่แล้วกินได้ว่าซั่น
นึกว่ามันสิเป็นเละๆแหม
มันบ่เละมันแข็งถ้าเห็ดผึ้งที่มันบ่เฒ่าก็คือมันแข็งเห็ดผึ้งหยังก็สร้างกินกินกินแม่ครัว
เละ
สิกินก็อิ่มแล้วแม่ครัวน่ะ
ๆถ้าเป็นแบบนี้จะกินอยู่
อีกแล้วพี่น้องเอาคำที่สองแล้วพี่น้องเอ้ยเอาป้อนกันไปป้อนกันมานี่นี่ล่ะเอา โอ้บ่ให้ป้อนจังไดเนาะป้อนข้าวป้อนเฮ็ดกันปานนี้แหม <laughs> เอาใส่แล้วบ่ทันได้อื่นอยู่พี่น้อง <laughs> ไล่กันเอาเอาอยู่ เป็นไดก็ว่าน่ะ
เพราะว่าแต่บ่กินเห็ดผึ้งจ้ะ
เออกิน ข้าวเหนียวยายหนุ่ยห่อไหม <laughs> เนาะ บ่มีกล่องใส่พี่น้องกันเอากล่องมาก็ทั้งนั้นก็บ่มีกล่อง
จะกินเห็ดปวกเห็ดละโงก เห็ดเพาะ
นะพี่น้อง
คิดจะกินนะ
แซ่บ
ปลูกเปอันนั้นนะปลูกต้นไม้
อันนี้ลงมือแล้ว
ๆนี่จ้ะ พ่อกับเมียเพิ่นนั่งกินข้าวนำกัน เอ้ยลูกก็ไปโรงเรียนเบิดแล้วล่ะ
ว่าอยู่ว่าเราไปอยากมากินแกงเห็ดเผึ้ง
เอ้ยมันแซ่บ เห็ดผึ้งน่ะ ถ้าดอกมันบ่เฒ่าแท้ๆบ่เละแท้ๆน่ะมันบ่เป็นอีเลียเด้มันสิเป็นแข็งๆ แข็งอันตันเลยเด้ แข็งแซ่บเลยเด้
ยำกรุบ
โป่งมาเด้อใส่ ผู้ใดซื้อโป่งมา
เอาของส่ง
โอ้ยน้องพี่น้อง กินข้าวอยู่กับโป่งมาเล่นได้อบัดนั้นเด้อ
โปรตอนอิเล็กตรอน และส่งตอน
ตา
ลืมจนของเธอเลยเหรอ
มีเหนื่อยยังบ่
เนื้อเหลือสามแพ็คแน่เลย
เออ
ยังไง เอายัง
ต้มเนื้อเนื้อต้มเนื้อเหลือสามแพ็ค
เอา สดเอาสดเอาอิ่มติน่ะ
อิ่มเหรอ เอ้า
สดเอาสดเอาอิ่มปานนั้นถุงบางแง่เสียยายหนุ่ยแกงเบิดยายหนุ่ยบ่แกงเบิดเบิ่งท่าเบิ่งทางคนแล้วกินบ่เบิดพี่น้องหิวหลายซื่อๆยายหนุ่ยจงไว้ถ้าผัดให้หลานผัดน้ำมันหอยให้หลาน ผู้ว่าบ่กินบัดที่หนาวผู้ว่าบ่กินเห็ด
ครั้งแรกที่เตยกินเห็ดเผิ่ง เด้อพี่น้องนะเห็ดเผิ่งเด้อพี่น้องว่าปกติแกไม่กินเห็ดเผิ่ง ปกติก็เห็ดละโงก
เห็ดละโงกเห็ดปวกเห็ดไข่ไปซั่นติ
แม่นค่ะเห็ดนี่ก็กิน
เห็ดไข่ก็ตำแก้วฮ้อนยามเห็ดไข่เนาะ
เห็ดนี่ก็กิน
พอต้องงอก็จอบให้ ฝนตกแฮงอยู่มื้อวานก็บ่แฮง
หอมบ่ขม
เอามันบ่แม่นเห็ดขม มันเห็ดตับเต่ามันบ่แม่นเห็ดขมเด้อเดี๋ยวนี้แหมมันแม่นเห็ดอยู่ขาขมเด้อเดี๋ยวนี้ โอ้ยเนาะ
มันบ่ขมมันไม่หรอก
อันนี้ให้ฉลาดบ่ฉลาดเด้พี่น้องน้องข่อยน่ะ เออ
โอ้ขออภัยขออภัยพี่น้องล้ำผิดด้วยมันเห็ดขม
แนวให้ฉลาดบ่ฉลาด เออ
โอ้ยขออภัยขออภัยพี่น้องจ้ะ ล้ำผิดโอ้ยเนาะอย่าอายคนนี้
โอ้
เดี๋ยวลงพอคลิปนี้อายเพิ่น
ออกอากาศอีกต่างหากเด้พี่น้อง บ่ขมพะนะ มีการ
ตัดออกได้อย่าอายเพิ่น
บ่มีการมาบอกว่าบ่ขมพะนะ <laughs> มันบ่แม่นเห็ดขมเนาะเห็ดตับเต่าแหม เห็ดเผิ่งตับเต่าแหมแม่นเห็ดเผิ่งขมแหมเนาะพี่น้อง
ผมทาบายซื้อๆดอก
เอาตีก็ฮู้อยู่จ้าแต่อยากเกาคบเบาๆน่ะเข้าใจไหม เออ
รู้อยู่ว่ามันบ่ขม ทำท่า
บ่แม่นดอกพี่น้องบ่แม่นเว้าอีหลีแล้วเนี่ย แก้เขินได้อล่ะพี่น้องแต่ว่าเย้บ่ตัดช็อตดอกก็เลยอั่น <laughs> เลยแก้เขินไปเนาะพี่น้อง อันเนี้ยกินข้าวอิ่มแล้วพี่น้อง เตรียมมัดสิ่งมัดของแล้วบัดเนี่ย การเดินทาง ฤดูนี้ก็ใกล้สิเบิดฤดูกาลแล้วล่ะจ้า วันที่ 29 เออเดี๋ยวสิไปกินดอก ที่ 29เพิ่นก็ปิดฤดูกาลแล้วเนาะพี่น้อง มาเบิ่งว่าน้องเตยสิไปเข้าแถวได้ใครยังไง <laughs> <coughs> น้องเตยสิไปเข้าแถวได้ไข่อย่างไร อันนี้ของ ในลังนี่เก็บไว้บ้านเด้อจ้ะ ของเรา เราเก็บขึ้นรถไปแล้วพี่น้อง ที่น้องเตยแต่งให้ ขึ้นรถไปแล้วจ้า เป็นกระเป๋า เป็นไอ้กระต่า บ้องแป้งอีหยังแล้ว ขึ้นรถไปแล้วจ้า เตรียมตัวออกเดินทางได้เด้ เตรียมตัวออกเดินทางได้ <laughs> เนาะพี่น้อง ผู้อยู่บ้านก็สิเก็บสิเมี้ยนเนาะบัดนี้ อันนี้เอาออกมาย้ายแล้ว บ่ทันได้เฮ็ดหยังได้เด้พี่น้อง ตกลงก็ต้องเก็บนะคะ <laughs> ตกลงก็ต้องเก็บก่อนนะคะ คำมอดไปแล้ว น้องเตยก็สิได้เก็บแล้วพี่น้องเอ้ย ไปเนาะ
รองเท้าเก็บดีๆ เด้อ
หลุม เออ ใส่ไว้ในลังนี่ล่ะ ใส่ไว้ในลังนะจ๊ะ อุ้ย เก็บเครื่องใช้ให้เรียบร้อย ของเจ้าของ คือสิฉายมื้อคืนนี่เนาะ แม่นบ่ ฉายบ่
บ่ได้ฉายนี่
โอ้ เอาออกมากางแล้ว บ่ได้ฉาย <laughs> เนาะพี่น้อง <coughs> จอหนังก็ติดเรียบร้อย ต้องเก็บหนัง ฉายหนังแล้ว
ขนาดเป็นตอนน้อยๆ ก็นี่ก็ใหญ่
โอ้ย ชลวาน ผัวเธอน่ะบ่กินคำน้อย ลาวสิซดคำใหญ่ๆ ยำบุบุ เธอน่ะกินคำน้อย โอ้ย จักฉันกี่ แม่ครัวทำใจลำบากพี่น้อง จักคิดตอนน้อยตอนใหญ่ <laughs> ผู้หนึ่งมักกินตอนใหญ่ ผู้หนึ่งน่ะมักกินตอนน้อยเนาะ ยายนุ้ยก็เอาตอนใหญ่ไปเลย ซ้อนจักเอาโลดจ้า ไปนั่นน่ะ เตรียมตัวเลยจ้า เดี๋ยวพ้อกันอีกคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ยายนุ้ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามยายนุ้ยนำเนี่ยด้วยจ้า สวัสดีจ้า